ในกรณีที่ประชาชนนะครับหรือชาวบ้านเนี่ยถูกหลอกลวงนะครับขายสินค้าที่ดินหรือว่าทรัพย์สินอื่นๆนะครับในกรณีที่มีการหลอกลวงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ทั้งนะครับกรณีท,ที่เราเนี Minor ่ยขายสินค้านะครับแล้วเราไม่ได้เงินนะครับหรือเป็นกรณีที่เราเนี่ยซื้อสินค้าแล้วเราเนี่ยไม่ได้ของแต่เราต้องมีการเสียทูนเสียเงินไปนะครับในกรณีอย่างน <ข second. S 1> <ๆ>ี้เนี่ยถ้ามีการหลอกลวงนะครับ มันจะมีความผิดตามกฎหมายอาญานะครับในเรื่องช่อโกงซึ่งมีการแสดงข้อความอันเป็นเท็จนะครับปกปิดข้อความจริงซ,ซึ่งควาารบอกให้แจ้งนะครับแล้วก็ผ no ู้กระทําความผิดเนี่ยได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้ถูกหลอกลวงนะครับถ้าเกิดพบนะครับว่ามีการถูกหลอกลวงเกิดขึ้นนะครับแล้วประชาชนเนี่ยได้สูญเสียทรัพย์สินหรือเงินทองนะครับให้กับผู oui ้กระทําความผิดเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยความผิดประเภทนี้เขาเรียกว่าความผิดช่อโกงนะครับความผิดช่อโกงเนี่ย ประชาชนหรือผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยสามารถแจ้งความร้องทุกข์นะครับต่อพนักงานสอบสวนนะครับหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับเพื่อดำเนินคดีแล้วก็เอาตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยมาลงโทษนะครับเนื่องจากความผิดฐานช่อโกงเนี่ยเป็นความผิดที่ยอมความได้นะครับกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่าจะต้องร้องทุกข์นะครับภายในกำหนด3เดือนนับแต่วันที่รู้ตัวผู้กระทำความผิดและทราบถึงการกระทำความผิดนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ร้องทุกภายใน3เดือนเนี่ยผลจะเป็นยังไงใช่ไหมครับผลก็คือทําให้คดีขาดอายุความไม่สามารถนะครับแจ้งความร้องทุกดําเนินคดีเอากับผู้กระทาความผิดได้อีกนะครับสำหรับในส่วนของสํานักงานอายการเนี่ยหากท่านมีปัญหาที่ถูกหลอกลวงเช่นนี้นะครับท่านสามารถขอรับนะครับคำปรึกษาได้ที่สํานักงานอายการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยทั่วประเทศนะครับหรือก็เช่นเดียวกันนะครับหากนะครับเมื่อมีการร้องทุกเนี่ยเกิน3เดือนไปแล้ว นะครับถึงแม้ว่าไม่สามารถที่จะดําเนินคดีกับผู้กระทําความผิดได้อีกเนี่ยแต่ท่านเนี่ยได้สูญเสียเงินไปนะครับท่านสามารถที่จะมาขอรับความช่วยเหลือจากสํานักงานในการคุ้มครองสิทธิเพื่อเรียกคู่กรณีนะครับแม้จะขาดอายุความแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะไก่เกียรหรือประนีประนอมหรือว่าทําความตกลงนะครับในเรื่องนี้ได้ได้อีกนะครับโอเคแบบการกระทําความผิดอาญาอาจจะดําเนินไม่ได้แต่ในทางแพ่งเนี่ยผู้กระทาความผิดก็อาจจะต้องรับผิดอยู่นะครับ